คุณผู้ชมไปติดตามในเรื่องของมุมข่าวเยาวชนครับ โดยวันนี้ครับจะพาไปดูศิลปะการแสดงชนิดหนึ่งครับก็คือการฟ้อนรำที่บางคนครับบอกว่ายาก บางคนบอกว่าเรียนไปก็เสียการเรียน แต่ทำไมเด็กๆกลุ่มนี้ครับถึงชอบจะเป็นที่ไหนอย่างไรไปชมกันเลยครับ
มุมข่าวเยาวชนวันนี้นะคะ พามาที่โรงเรียนทองสวัสดิ์วิทยาคารอำเภอแม่เสรียงจังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ มาดูน้องๆเยาวชนคนเก่งที่มีความสามารถการแสดงด้านการฟ้อนรำค่ะ
ชอบการรำและก็การเต้นค่ะ ทำให้กล้าแสดงออกค่ะ
เพราะว่าหนูอยากพัฒนาบุคลิกตัวเองค่ะ แล้วก็คิดว่าการฟ้อนรำสามารถนำไปต่อยอดได้หลายอย่างค่ะ
เพราะว่าได้เห็นพี่ๆแสดงบนเวทีได้ใส่ชุดไทยสวยงามค่ะ ก็เลยอยากมาฟ้อนรำค่ะ แล้วก็จะได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ด้วยค่ะ
ความคิดเห็นของเด็กๆนักเรียนโรงเรียนทองสวัสดิ์วิทยาคารที่มีต่อการฟ้อนรำ บางคนชอบเพราะทำให้ตนเองกล้าแสดงออก บางคนชอบเพราะได้พัฒนาบุคลิกภาพ บางคนก็บอกว่าได้ใส่ชุดสวยๆและใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ นาฏศิลป์ไทยเป็นศิลปะการแสดงประกอบดนตรีของไทย เช่นการฟ้อนรำ ระบำโขน แต่ละท้องถิ่นจะมีชื่อเรียกและลีลาท่าทางการแสดงออกที่แตกต่างกันไป หลายคนมองว่าการแสดงนาฏศิลป์มันยากและเสียการเรียน แต่จริงๆแล้วการเรียนนาฏศิลป์ได้อะไรหลายอย่าง ที่วิชาอื่นไม่มี ประสบการณ์ที่ได้จากห้องเรียนก็สำคัญไม่แพ้กับประสบการณ์ในห้องเรียน การเรียนนาฏศิลป์จะมีประโยชน์ต่อเด็กๆในการช่วยพัฒนาการด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา และช่วยให้เด็กๆได้สัมผัสถึงความเป็นไทย เอกลักษณ์และความภาคภูมิใจ ที่ควรอนุรักษ์ให้ดำรงอยู่คู่กับประเทศชาติของเราสืบไป
คือตัวเองชอบการแสดงค่ะ แล้วก็ชอบการฟ้อนรำเป็นส่วนใหญ่ ได้ฝึกซ้อมการแสดงหลาย ๆ ครั้งค่ะ แล้วก็ได้รู้จักกับพี่ ๆ น้อง ๆ หลายคนเลยค่ะ
จะเป็นทำเป็นรายได้เสริมค่ะ เป็นสอนฟ้อนรำค่ะ
ถ้าหนูนะคะ หนูจะเอาไปต่อยอดในระดับชั้นมัธยมค่ะ เพื่อที่จะได้มีความสามารถติดตัว แล้วก็เอาไปต่อยอดในระดับที่สูงขึ้นได้ค่ะ สามารถเอาไป เป็นอาชีพเสริมหรือว่าเช่นเป็นคุณครูสอนนาฏศิลป์ค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ยคือโรงเรียนเนี่ยขาดครูนาฏศิลป์มาหลายปีครับทีนี้ผมก็ได้มาบรรจุที่นี่ตอนนี้ก็เวลาประมาณ4ปีกว่าแรกๆก็มีประมาณ 4-5 คนทีนี้น้องๆรุ่นก่อนๆเนี่ยเขาก็เห็นพี่ๆได้สร้างผลงานไว้ก็เลยเกิดความสนใจมากขึ้น ก็มาสมัครเรื่อยๆเรื่อยๆครับระหว่างเทอมก็มีมาขออยู่ชุมนุมบ้างครับปัจจุบันนี้ก็มีประมาณ38คนแล้วครับ
กว่าจะเป็นการแสดงแต่ละชุดนั้นเด็กๆต้องผ่านการฝึกซ้อมอย่างหนัก เพื่อให้ได้การแสดงที่ออกมาดีที่สุดสำหรับในทุกๆงานที่ได้ไปแสดง ต้องหมั่นฝึกซ้อมทั้งท่ารำความพร้อมเพรียง วันไหนมีการแสดงเช้า ก็ต้องมานอนที่โรงเรียนเพื่อจะได้แต่งหน้าทำผมแต่งตัวเสร็จทันตามเวลา
ก่อนอื่นเนี่ยผมจะคัดเลือกจากพื้นฐานของเด็กก่อนครับเด็กทุกคนเนี่ยต้องรำเพลงเดียวกันหมดส่วนใครที่มีพื้นฐานหัวไวหน่อยผมก็จะเอามาคัดเป็นพิเศษจากนั้นก็จะแบ่งเซตน้องป .4 นะพี่ป .5 พี่ป .6 ก็จะได้เป็นความสูงแล้วก็ความสวยงามในระดับเดียวกันครับผม จริงๆแล้วเด็กๆเนี่ยที่คือเขามีความมุมานะอดทนมากๆครับเพราะว่าเราซ้อมทุกวันตอนเที่ยงและเย็นเที่ยงและเย็นอย่างเช่นช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ใกล้แข่งศิลปหัตถกรรมนะครับตอนเย็นก็จะซ้อมเลิก6 โมงทุกวันเลยครับบางงานเนี่ย งานแสดงเช้าก็ต้องมานอนที่โรงเรียนตื่นตี 3เป็นปกตินะครับเป็นกิจวัตรประจำวันของเขาแต่ละงานเขาก็จะรู้สึกว่า ฝึกความอดทนตรงต่อเวลาแล้วก็สามารถมีอาชีพติดตัวด้วยครับผม การแต่งหน้านี้ก็จะมีคุณครูที่เขาคอยมาช่วยหลักๆก็จะเป็นผมครับผมคุณครูก็จะมาช่วยรองพื้นช่วยเขียนคิ้วติดขนตาอย่างเงี้ยนะครับผม บางงานมันแสดงเช้าเราก็ระยะเวลาไม่ทันในการแต่งตัวก็ได้ขอคุณครูเข้ามาช่วยครับ เรื่องของเสื้อผ้าเนี่ยต้องขอบคุณทางฝ่ายบริหารแล้วก็ท่านผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับที่ได้สนับสนุนงบประมาณในการจัดซื้อชุดตามงานต่างๆเนี่ยนะครับเราก็ มีชุดของตัวเองบ้างหรือว่าเงินที่เด็กๆไปแสดงได้บ้างผมก็จะเก็บไว้เป็นกองกลางแล้วก็ซื้อชุดให้พวกเขาได้ใส่ครับแล้วก็ส่งต่อไปยังน้องๆรุ่นต่อรุ่นครับผมก็จะมีชุดให้น้องๆใส่ไปเรื่อยๆครับ
กว่าจะเป็นชมรมนาฏศิลป์โรงเรียนทองสวัสดิ์วิทยาคารที่เป็นที่รู้จักและมีรางวัลการันตีระดับประเทศ แรงขับเคลื่อนของเด็กๆ คือนโยบายของผู้บริหารที่เล็งเห็นว่าชมรมนาฏศิลป์สามารถอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี ทุ่มสนับสนุนทั้งห้องกระจกสำหรับฝึกซ้อม จัดคุณครูมาช่วยเด็กๆในการเดินทาง รวมทั้งสนับสนุนงบประมาณต่างๆด้วย
จากทางผู้บริหารคณะกรรมการสถานศึกษานะครับ คืออยากให้ นักเรียนของเราเนี่ยอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณี เพื่อจะได้ต่อยอดไป อย่างเช่น วัฒนธรรมของงานออกหว่า หรือวัฒนธรรมแต่ละภาค เพราะว่าเดี๋ยวนี้เยาวชนส่วนใหญ่จะไม่สนใจเรื่องการ อนุรักษ์วัฒนธรรมเช่นนาฏศิลป์ทางโรงเรียนทองสวัสดิ์จึงเห็นความสำคัญในเรื่องนี้ จึงได้สนับสนุน คณะครู เช่นคุณครูกจรศักดิ์ ดีคุณทศเนี่ยท่านถึงมีความสามารถทางด้านศิลปะ ทางด้านนาฏศิลป์แล้วก็โรงเรียนก็จัดบุคลากรมาช่วยคุณครู ขึ้นมา มีการตกแต่งห้องเพื่อให้เป็นห้องนาฏศิลป์เพื่อจะได้เด็กได้ฝึกรำตลอดจนสนับสนุนงบประมาณแต่เราก็จะมีคุณครูที่ไม่ใช่จบเอกนาฏศิลป์มาช่วยครูบอยมาช่วยแต่งหน้ามาช่วย ดูแลเด็กเวลาเราจะไปแข่งขันหรือเราจะไปทำการแสดงก็จะมีครู ที่ผมมอบหมายคือประมาณ 5-6 คนมาช่วยเด็กช่วยดูแลเด็กเพื่อความปลอดภัยเด็กเวลาไปแสดงกลางค่ำกลางคืนเพราะว่าความเป็นห่วงของผู้ปกครองอีกอย่างหนึ่งผู้ปกครองก็ตามไปดูตามให้กำลังใจตลอดครับผม เราเพิ่งทำไม่เกิน2 ปีรางวัลที่เราได้รับเนี่ย รางวัลสูงสุดคือ รองชนะเลิศระดับหนึ่งของประเทศงานศิลปหัตถกรรมที่จังหวัดน่านครับ
ความสุขของเด็กๆ คือการได้แสดงออก ได้ทำในสิ่งที่ชอบ แม้ว่าต้องลำบาก ต้องตื่นแต่เช้า หากได้ทำสิ่งที่ชอบแล้ว ก็มีความสุข และที่สำคัญคือกำลังใจจากญาติๆ และเสียงปรบมือจากคนชม
หนูชอบเพลงนางกลอยมากที่สุดค่ะ เพราะว่าเป็นเพลงที่ฝึกซ้อมมากที่สุดค่ะ แล้วก็มีการเกร็งตัวแล้วก็อ่อนช้อยสวยสดงดงามค่ะ เชิญชวนพี่ๆน้องๆป้าๆน้าอาทุกๆคนนะคะ มาให้กำลังใจพวกเราชมรมนาฏศิลป์กันเยอะๆนะคะ รับรองไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ เพราะว่าพวกเราฝึกซ้อมกันมาเป็นอย่างดีค่ะ
อยากให้ พ่อแม่แล้วก็พี่ๆน้องๆมาชมการแสดงค่ะ
ขอให้ทุกๆคนมาดูชมรมนาฏศิลป์ของเราด้วยนะคะ เป็นชมรมของโรงเรียนทองสวัสดิ์วิทยาคารค่ะ แล้วก็ขอให้ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ
การฟ้อนรำเป็นการแสดงที่เป็นเอกลักษณ์และวัฒนธรรมของแต่ละภาค มีความอ่อนช้อยงดงามที่ต่างกันค่ะ เราทุกคนควรช่วยกันส่งเสริมและอนุรักษ์ไว้ ทีมข่าว NBT เชียงใหม่รายงาน
สวยงามมากๆเลยสำหรับ